นี่คือนาฬิกาที่แม่นยำที่สุดในโลก นาฬิกาเครื่องนี้สามารถทำงานได้ 3 เท่าของอายุปัจจุบันของจักรวาล โดยที่เวลาของมันจะขัดกับเวลาจริงไม่ถึง 1 วินาที เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันทำได้ยังไง นาฬิกาประเภทนี้มีชื่อว่า optical clock ซึ่งถือว่าเป็น atomic clock แบบหนึ่ง นาฬิกาพวกนี้ไม่ได้แค่จับเวลาเฉยๆนะครับ แต่มันทำงานโดยการวัดคลื่นความถี่ของแสงที่ออกมาจากอะตอมต่างๆ เราจะทำแบบนี้ครับ เราจะเลือกอะตอมมาประเภทหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้อะตอมของซีเซียม หลังจากนั้นเราก็จะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไป เพื่อทำให้อิเล็กตรอนของมันขึ้นเป็นสถานะที่มีพลังงานสูงขึ้น ตอนที่อิเล็กตรอนตัวนี้ปล่อยพลังงานออกมาเพื่อ drop กลับมาสถานะเดิม มันจะปล่อยแสงออกมา ซึ่งแสงอันนี้จะมีคลื่นความถี่เท่าเดิมตลอด ถ้าเราอยากรู้เวลา เราก็แค่ต้องนับว่าคลื่นที่ปล่อยออกมา มันสั่นตัวกี่รอบแล้ว ซึ่งสำหรับนาฬิกาซีเซียมแบบนี้ เราจะนับว่ามันคือ 1 วินาที ตอนที่คลื่นของเราสั่นตัวทั้งหมด 9,200 ล้านรอบ แต่ว่านาฬิกาเครื่องนี้ นาฬิกาที่แม่นยำที่สุดในโลก ใช้เทคโนโลยีที่ใหม่กว่านั้นอีก แสงที่เราต้องใช้สำหรับซีเซียม เป็นแสงที่อยู่ในช่วงคลื่นที่เราเรียกว่าไมโครเวฟ แต่ว่าแสงที่เราต้องใช้สำหรับสตรอนเทียม คือแสงที่คนเรามองเห็นได้ ซึ่งมีความถี่สูงกว่าคลื่นไมโครเวฟเยอะมากๆ ซึ่งแปลว่าแทนที่เราจะนับการสั่นตัวของแสง 9,200 ล้านรอบเหมือนในซีเซียมสำหรับสตรอนเทียมเราจะต้องนับ 429 ล้านล้านรอบ ซึ่งแปลว่าเราสามารถวัดระยะเวลาได้แม่นยำกว่าเดิมหลายพันเท่า นักวิทยาศาสตร์ที่ทำนาฬิกาเครื่องนี้บอกว่าเป้าหมายของเขาคือการทำนาฬิกาที่แม่นยำจน ถ้าเราใช้นาฬิกาเครื่องนี้จับเวลาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของจักรวาลถึงจุดจบของจักรวาล มันจะขัดกับเวลาจริงไม่เกิน 1 วินาที